ขอพระพรจงมีแด่พระอาณาจักรที่กำลังจะมาถึงของกษัตริย์ดาวิดบรรพบุรุษของเรา โฮซานนา ณ สวรรค์สูงสุด
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้น ปิลาตเรียกพระเยซูเจ้ามาถามว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระเยซูเจ้าตอบว่า ท่านถามดังนี้ด้วยตนเองหรือผู้อื่นบอกท่านถึงเรื่องของเรา ปิลาตตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นชาวยิวหรือชนชาติของท่านและบรรดาหัวหน้าสมณะมอบท่านให้ข้าพเจ้า ท่านทำผิดอะไร พระเยซูเจ้าตอบว่า อาณาจักรของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ถ้าอาณาจักรของเราเป็นของโลกนี้ ผู้รับใช้ของเราก็คงจะต่อสู้เพื่อมิให้เราถูกมอบให้ชาวยิว แต่อาณาจักรของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ปิลาตจึงถามพระองค์ว่า ถ้าเช่นนั้นท่านเป็นกษัตริย์ใช่ไหม พระเยซูเจ้าตอบว่า ท่านพูดว่าเราเป็นกษัตริย์นั้นถูกต้องแล้ว เราเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์เรามาในโลกนี้เพื่อเป็นพยานถึงความจริง ผู้ใดอยู่ฝ่ายความจริงก็ฟังเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก วันนี้พ่อต้องบอกว่า อันข้าพเจ้านั้น เป็นเจ้าชายบัญชา ที่มาอยู่บนโลกนี้ อันนี้ไม่ใช่ลิเกนะครับนะ แต่นี่คือความจริงนะ เราเนี่ยเมื่อล้างบาปแล้ว เราเป็นลูกของพระเจ้าและเราเป็นลูกของกษัตริย์ ดังนั้นเมื่อเราเป็นลูกของกษัตริย์เราเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเราเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงเท่านั้นนะครับนะ กลับบ้านไปดูหน้าส่องกระจกเลยนะโอ้เจ้าชายบัญชา นะ ส่องไปดูหน้าตัวเองนะ เจ้าหญิงนะครับจันดี นะ ทุกคนเป็นเจ้าชายและเป็นเจ้าหญิง เป็นจริงๆด้วยไม่ได้เป็นเล่นๆนะ เพียงแต่เรานั้นไม่รู้ตัวว่าเรานั้นคือใคร เพราะว่าวันนี้เราสมโภชพระเยซูเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ และเมื่อพระองค์เป็นกษัตริย์เราเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเมื่อเราได้รับการล้างบาปเพราะเราล้างบาปปุ๊บเราก็มาเป็นลูกของพระเจ้า ดังนั้นศักดิ์ศรีของเรานั้นก็คือศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของกษัตริย์อย่างแน่นอน ต่อให้เราจะมีบ้านที่ดูซอมซ่อ อาจจะมีบ้านที่ไม่สวยไม่ได้เป็นตึกไม่ได้เป็นอะไรที่งดงาม ไม่สำคัญ เพราะอาณาจักรของเราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ อาณาจักรของเราเป็นอาณาจักรที่แท้จริงและเป็นอาณาจักรนิรันดร ดังนั้นการที่พระเยซูเจ้ามาเกิดบนโลกใบนี้ และดำเนินชีวิตมาพระองค์ดำเนินชีวิตในฐานะกษัตริย์ตลอดเวลา ดังนั้นความลำบากที่ท่านได้รับนั้นพระเยซูเจ้าได้รับก็เพื่อจะได้ช่วยเหลือประชากรของพระองค์ลูกๆของพระองค์ เรายังจำได้ไหมตอนที่มีภาพหนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย ขี่หลังนะครับของชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นพ่อหลวงที่อำเภอฝางนะครับเชียงใหม่ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยไปเยี่ยมชาวบ้านแถบนั้น แล้วก็มีพ่อหลวงเนี่ยน่าจะเป็นมูเซอร์นะ ก็แบบ เห็นแบบ คนหลักคนใหญ่คนโตมา ก็ต้อนรับนะครับต้อนรับด้วยเหล้าอย่างดีนะน่าจะเป็นเหล้าที่ทำเองใส่สมุนไพร นะครับ แล้วก็เชิญในหลวงเนี่ย มาตำจอกนะภาษาลาวเรียกว่าตำจอกนะก็คือชนแก้ว และแก้วที่ให้ในหลวงดื่มก็เป็นแก้วที่ดำมากเลยนะครับดำอึครึเลยนะ จนกระทั่งคนที่ตามเสด็จบอกว่า พระองค์ท่านรับไว้เดี๋ยวผมเอามาดื่มให้เพราะแก้วมันดำเหลือเกินกลัวจะมีเชื้อโรค ในหลวงบอกว่าไม่ต้องกลัว เหล้ามันแรงเชื้อโรคมันตายไปหมดแล้วนะครับ ในหลวงก็ ดื่มจริงๆด้วยนะครับดื่มนะคงแรงอ่ะ และ พ่อหลวงคนนั้นน่ะน่าจะชื่อแสนคำลือ นะเป็นมูเซอร์นะครับก็อวดสรรพคุณ ว่าข้าพเจ้าเนี่ยอายุเยอะแล้วนะแต่เพราะได้ จิบาตัวนี้แหละนะโอ้โหเนี่ยมีสรรพคุณยาเนี่ยเหล้าตัวนี้แหละสรรพคุณยาดีมากใส่สมุนไพร และโชว์กำลังให้ในหลวงขี่หลังจะพาขึ้นเขานะครับ และแกก็ให้ในหลวงขี่หลังจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นเขาและแกก็ขึ้นได้แต่ไม่ได้ไปไกลนะครับ ในหลวงคงจะเกรงใจนะครับแต่ก็พาขึ้นเพื่อให้เห็นว่าที่ข้าพเจ้าดื่มเนี่ยมันเป็นยาสมุนไพรจริงๆนะครับและในหลวงก็ยอมด้วยนะ ยอมที่จะขี่หลังนะครับขี่หลังและให้ผู้พ่อหลวงคนเนี้ยพาขึ้นเขา โอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจและก็ยังคงอยู่ณปัจจุบัน ประทับใจอะไรประทับใจก็คือว่ากษัตริย์ที่อยู่ในพระราชวังใหญ่โต นะครับมีข้าทาสบริวารมากมาย แต่ต้องมานั่งกินเหล้าเนี่ยกับ ชาวเขา ที่แบบว่าไม่ได้ มีอะไรมากมายไปกับความจริงใจ แม้จะไม่ได้ร่ำรวยแม้จะไม่ได้สบายแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือความจริงใจ และในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็ลงมาแล้วมาสัมผัสกับประชากรของพระองค์ ทำให้ทุกคนเนี่ยรักท่าน เพราะรู้ว่าท่านมาลำบากตรงนี้ไม่ใช่เพื่อท่าน ไม่ใช่ท่านอยากมากางเต็นท์ไม่ใช่ท่านอยากมาแคมปิ้งแต่ท่านอยากจะมาอยู่กับชาวบ้านและก็ดูว่าเขาเป็นอย่างไร แม้กระทั่งหมู่บ้านผาหมีที่อยู่ใกล้เรานี่ก็เหมือนกัน นั่นนะปี 2513 หลังจากที่พ่อเกิด1ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้พ่อก็ประมาณ30กว่าๆนะครับ นะ กว่าเท่าไหร่กว่า50เข้าไปแล้วนะครับนะพี่น้องจะงง ทำไม 2512 จะ30กว่าๆเอ๊ะหนูคิดเลขผิดหรือเปล่ากว่าคำว่ากว่าเนี่ยนะมันกว่าไป50แล้วนะครับนะ 2513 เนี่ยผาหมีเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เสด็จมาด้วยตนเอง มาเยี่ยมดูนะครับว่าชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงเป็นยังไง เพราะฉะนั้นพี่น้องอาขาแต่ก่อนอยู่บนภูเขา นะแล้วก็มีการต่อสู้นะครับฝั่งนู้น ในหลวงท่านรัชกาลที่ 9 ท่านก็บอกว่าให้ชาวเขาที่อยู่ข้างบนเนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างเถอะ เจ้าของแผ่นดินนะครับเราเรียกพระเจ้าแผ่นดินเชิญลงมาเนี่ยโอ้โหมันประทับใจอ่ะ คือได้ลงมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอ่ะก็อยู่บนยอดเขาเนี่ยจะเข้าประเทศไทยก็ไม่ได้เพราะตัวเองไม่ใช่คนไทย ไอ้จะลงไปก็มีสงครามก็เลยอาศัยอยู่ข้างบนโอกาสที่จะถูกลูกหลงโอกาสที่จะถูกปล้นก็ยังมี ดังนั้นพระองค์ท่านก็มาลำบากนะครับขี่ลา ซึ่งมันไม่ได้สบายเหมือนอยู่ที่พระราชวังขี่รถสะดวกสบายนี่ขี่ลาขึ้นเขา นะแล้วก็ให้เขาลงมาพร้อมกับให้เหรียญพระเจ้าอยู่หัวด้วยและหลังเหรียญสลัก เหมือนบัตรประชาชนชรเชียงรายแล้วก็มีเลขนะครับมีเลขข้างหลังให้ห้อยคอเป็นเหมือนบัตรประชาชน ถ้าไปที่ไหนเจอตำรวจเรียกเจอทหารเรียกโชว์เลยโอ้ อันนี้คนของในหลวง ดังนั้นพี่น้องชาวเขาจึงรู้เลยว่ากษัตริย์องค์นี้รักเขามากและเขาก็รักท่านมาก นะเพราะฉะนั้นนี่คือกษัตริย์ซึ่ง ไม่ว่าจะประเทศไทยหรือทางแถบ Southeast Asia หรือตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยหรือแถบเอเชียหรือทั่วโลกเนี่ย มักจะสมมุติว่ากษัตริย์คือสมมุติเทพคือเทวดาที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เชื่อกันอย่างนั้น แต่ในยุโรปนั้นอาจจะไม่ได้เชื่อแบบนี้แต่ก็เชื่อว่าคนที่เป็นกษัตริย์ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าให้เกิดมาเป็นกษัตริย์เพื่อดูแลปกครองประชากรในนามของพระเจ้าในยุโรปนะครับเขาจึงต้องมีการแต่งตั้งมีการอภิเษกกษัตริย์ แต่พระเยซูเจ้าไม่ใช่สมมุติเทพพระเยซูเจ้าไม่ใช่เทพแต่พระเยซูเจ้าคือพระเจ้าคือพระผู้สูงสุดที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างยากลำบาก เพื่อพระองค์จะได้อยู่กับพวกเราได้ช่วยเหลือพวกเราได้ ดังนั้นพระเยซูเจ้าในชีวิตที่ยากลำบากพวกเราต้องรู้เลยว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดานี่คือกษัตริย์ และถามว่าพระองค์ลงมาเพื่ออะไร พระองค์ลงมาก็เพื่อช่วยเหลือพวกเราให้ได้เป็นลูกของพระองค์ ให้ได้เป็นลูกของกษัตริย์ ดังนั้นสิ่งแรกที่พระองค์มาพระองค์ต่อสู้กับใครต่อสู้กับซาตานต่อสู้กับผีปีศาจ พระองค์ไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์เลยนะ แม้แต่พระองค์อาจจะพูดแรงกับมนุษย์ แต่สิ่งที่พระองค์พูดแรงก็คือพระองค์กำลังทำลายปีศาจที่อยู่ในจิตใจของเขา เพราะถ้าจิตใจของเราไม่มีพระเจ้าจิตใจของเราก็มีผีครอบครองนั่นเอง ดังนั้นพระเจ้าลงมาเนี่ยพระองค์จึงมาช่วยเหลือเราขับไล่ผีให้ออกไปจากจิตใจ พระองค์ไม่ได้ต้องการครองแผ่นดิน แต่พระองค์ต้องการครองจิตใจของพวกเรา เพราะจิตใจของพวกเราต่างหากสำคัญ เราจะได้ไปอยู่สวรรค์นิรันดรซึ่งเป็น อาณาจักรแท้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับหัวใจของเรา ว่าหัวใจของเราเนี่ยใครกำลังปกครองอยู่ ดังนั้นถ้าผีปกครองใจของเราจะมีความสุขไหมมีความสุขไหมลูก ผีอยู่กับเรามีความสุขไหมลูก ใช่ ผีมันเคยหุงข้าวให้เรากินไหมลูก เฮ้ยอย่าพยักหน้านะเดี๋ยวแม่ตกใจนะครับนะฮะ ผีมันไม่เคยทำดีให้เราหรอกมันมีจะทำให้เรานะลำบากทำให้เรากลัวมันทำให้เรานั้นอ่อนแอและผีมันก็พยายามจะเอาเราไปเป็นเครื่องมือของมันเป็นคนผีผี ดังนั้นพี่น้องถ้าเจอคนที่อยู่รอบตัวเราและนิสัยผีผีพี่น้องไม่ต้องกังวลเลยผีกำลังครอบครองดวงใจของเขา พี่น้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ แต่อย่าใช้วิธีการผีในการต่อสู้ เพราะหลายครั้งเมื่อเราเจอผีเราทนไม่ได้เราก็เอาผีอัดผี ก็กลายเป็นผีสองตัวนะครับอยู่ด้วยกัน ถามว่าพระอยู่ไหนอ่ะ พระไม่อยู่แล้ว เพราะเราให้ผีมาอยู่ในใจเราแล้วเดี๋ยวทำมึงเดี๋ยวทำมึงนะ เพราะฉะนั้นไอ้คำเนี้ยเราเจออยู่รอบตัวเลยเพราะว่าคนที่นิสัยผีผีในโลกเนี้ยมันเยอะมาก แต่คนนิสัยพระพระเนี่ยน้อย ดังนั้นนิสัยผีผีปัจจุบันเนี่ยเรายอมให้ผีมันเข้าอยู่ในตัวเราและเราก็เป็นเครื่องมือของผีเราก็ไปว่าคนอื่นด่าคนอื่นทำร้ายคนอื่น นินทาคนอื่น เพราะฉะนั้นนิสัยแบบนี้เป็นนิสัยผีผีถามว่ามีพระเจ้าไหมมีอยู่แต่เล็กเหลือเกิน ดังนั้นถ้าเราอยากให้ชีวิตของเรามีความสงบสุข จงพยายาม ถวายตัวเองแด่พระเจ้าทุกวัน ร่วมกับแม่พระ พระเยซูเจ้าข้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์ลูกขอถวายตัวลูกของลูกแด่พระองค์ร่วมกับพระแม่มารีทำไมร่วมกับพระแม่มารี เพราะพระแม่มารีนั้นเป็นมารดาของกษัตริย์เช่นเดียวกัน ให้แม่พระช่วยถวายเราแด่พระเจ้า มันจะทำให้ชีวิตของเรานั้นพระเจ้ามีพื้นที่ในหัวใจของเรามากขึ้น และพยายามแก้บาปเป็นประจำพี่น้องบอกโอ้พ่อช่วงนี้โควิดมันแก้ไม่ได้อะ พระสงฆ์ก็ไม่กล้าฟังแก้บาปชาวบ้านก็ไม่กล้าไปแก้บาป พี่น้องการแก้บาปเนี่ยถูกต้องที่พี่น้องไปแก้บาป แต่สิ่งสำคัญมากกว่าการแก้บาปคือพี่น้องคุกเข่าต่อหน้าพระและขอโทษต่อพระเจ้า อันนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจของการแก้บาป เราต้องคุกเข่าต่อพระเจ้าลูกขอโทษนะวันนี้ลูกปากเร็วไปหน่อยนะครับด่าลูกด่าหลานกระเจิดกระเจิงเลยนะลูกขอโทษนะ ขอโทษต่อพระเจ้าก่อนทุกๆวันนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราไปแก้บาปอีกทีนึง ดังนั้นเราทำอย่างนี้และเราถวายตัวให้พระเจ้าพระเจ้าจะมีพื้นที่ในหัวใจของเรามากขึ้นและจะทำให้เราเป็นคนใจเย็นทำให้เราเป็นคนมีใจเหมือนพระเจ้าคิดเหมือนพระเจ้าและรักผู้อื่นเหมือนพระเจ้า เมื่อวานนี้พ่อก็ไปเชียงแสนนะครับ พอดีไปกับศิษยบุรุษสองท่าน ปรากฏว่าระหว่างที่ขับรถและกำลังลงเนินที่เชียงแสน ลงเนินอยู่นั่นเองตาเหลือบไปเห็นยายคนหนึ่ง หาบตะกร้ามา แล้วก็เดินแบบตอกแตกตอกแตกตอกแตก ไอ้ความรู้สึกของเราก็คืออู้ ตรงนี้ไม่มีบ้านใครเลย แล้วยายที่แบกตะกร้ามาเนี่ยเดินแบบตอกแตกตอกแตกคืออะไรเหมือนคนแบบ พิการ พอขับรถเลยไปแล้วนะแต่ใจเนี่ยมันหยุดนึกไม่ได้ นะครับจนกระทั่งพ่อต้องเบรกอะ เบรกแล้วพ่อก็ถอยหลังขึ้นเขานะครับพอตรงนั้นยูเทิร์นมามันก็ไกลและลำบากก็เลยถอยหลังขึ้นเขาเปิดไฟกระพริบ ขึ้นเขาถอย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 ขึ้นไปจนถึงยาย นะครับคุยกับยาย ปรากฏคุยไม่รู้เรื่องนะครับ อย่างแรกก็คือคุยไปคุยมายายบอกยายเป็นไทยลื้อนะครับแค่ไทยใหญ่ผมก็เหนื่อยแล้วนะครับนะเจอไทยลื้อกันไปอีกนะเพราะฉะนั้นไทยลื้อและยายเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์จริงๆแต่เป็นอัมพฤกษ์แบบพอเดินได้สู้ชีวิตอะมือเนี่ยขยับไม่ได้ข้างนึงแต่อีกข้างนึงได้แบกของเพราะฉะนั้นลิ้นเนี่ยมันจะแข็งๆหน่อยกว่าจะรู้เรื่องยายจะไปไหนยายจะไปอย่างนั้นจะไปอย่างนี้กว่าจะรู้เรื่องนะครับแต่ไม่เป็นไรยายเอาตะกร้าขึ้นเอายายมาสเนี่ยอยู่ที่ไหนยายควักมาหน้ากากยายดำมากเลยนะครับยายเอาใหม่เถอะเดี๋ยวพ่อให้ใหม่เอายายใส่หน้ากาก ยายไปไหนยายจะไปขายของ จากตรงที่พ่อรับจนไปถึงที่ขายของน่าจะประมาณอีกกิโลครึ่ง แล้วคนเดินแบบกระเพกกระเพกเนี่ยอีกกิโลครึ่งเนี่ยมันนานมากเลยอ่ะ เราเนี่ยที่ขึ้นไปพ่อกับสบุตร3คนเนี่ยช่วยกันนะครับ ช่วยยายเอาตะกร้าขึ้นนะยายแบก ดอก ดอกแคป่าที่เขาเอาไปใส่เนื้อแล้วเอาไปนึ่ง ยายแบกนะครับเราเอาขึ้นรถทุกคนดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือยายทุกคนมีความสุข เนี่ยหัวใจแบบเนี้ยพี่น้องเป็นหัวใจถ้าเรามีแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราพบว่ามันมีความสุขมันมีสันติสุข มันรู้สึกว่าเราไม่ได้มองแค่เราต้องการอะไรแต่หัวใจของพระเจ้าเนี่ยมันจะมองเห็นว่าคนอื่นเนี่ยต้องการอะไร และเราเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นได้ยิ่งเราช่วยเหลือคนอื่นมากได้เท่าไหร่พระเจ้าในตัวเราก็จะยิ่งโตมากขึ้นพอพระเจ้าโตมากขึ้นพระองค์ก็ถีบผีออกไปจากใจเราได้สบาย ผีมันอยู่ไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราไม่มีพระเจ้าเราไม่มีเมตตาต่อคนอื่นผีในตัวเราเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นมันไม่คิดหรอกว่าใครต้องการอะไรแต่มันคิดอย่างเดียวว่าฉันเนี่ยต้องการอะไร ถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่รู้ตัวเองเลยว่าในตัวเราผีใหญ่กว่าพระ ดังนั้นถ้าคนเรามีพระเนี่ยองค์ใหญ่ในตัวเองเวลาที่เราเจอปัญหาเนี่ยเราจะไม่ค่อยกังวลมากเราจะรู้สึกว่าพระของฉันเนี่ยใหญ่ใหญ่กว่าปัญหาแน่นอนดังนั้นต้องเผชิญกับปัญหาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีกำลัง แต่หลายคนเนี่ยที่พระอยู่ในตัวเราเนี่ยองค์เล็กเหลือเกิน เหมือนกับที่ห้อยคอเล็กนิดเดียว พอมีปัญหาขึ้นมาปัญหามันก็เต็มหัวใจเลยโอ้เป็นยังไงไม่ไหวแล้วตายแน่นอนซวยแน่เลยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ตาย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 ตลอดเลย นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าพระองค์เล็กเหลือเกิน เนื่องจากสวดก็น้อยทำดีก็น้อยเมตตาก็น้อยพระที่อยู่ในใจเราเลยองค์นิดเดียว สวดให้เยอะทำดีให้เยอะทำดีแล้วถวายแด่พระเดี๋ยวพระองค์จะใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาและถวายตัวเองให้พระเป็นประจำขอโทษต่อพระทุกๆวันแค่นี้เองพื้นที่ในใจเราพระเจ้าก็จะปกครอง และจะทำให้หัวใจของเรานั้นสงบและพระองค์จะพาเราไปเราจะคิดดีทำดีแล้วเดินอยู่ในหนทางที่ดีอย่างแน่นอน ดังนั้นปัจจุบันผีมันแรงและผีมันพยายามที่จะครอบครองหัวใจของเรา ดังนั้นเราจึงอย่าอยู่เฉยๆแต่เราต้องต่อสู้เอาพระเข้าไปสู้อย่าเอาผีเข้าไปสู้ถ้าเอาพระเข้าไปสู้โอกาสที่เราจะชนะผีมีเยอะดังนั้นใครมีลูกมีหลานแล้วนิสัยผีไม่ต้องด่าไม่ต้องว่าแค่พูดดีๆแล้วก็ขอพระให้อยู่กับเขาเราเป็นพ่อเป็นแม่ต้องถวายลูกให้กับพระถ้าลูกไม่ค่อยสวดเราต้องสวดให้ลูก ถ้าไม่ทำเช่นนี้ผีมันก็อยู่กับลูกของเราและผีมันก็ทำให้พ่อให้แม่นั้นเดือดร้อน ดังนั้นเราจึงต้องช่วยลูกของเราด้วยการขับไล่ผีออกไปจากชีวิตของลูกของเรา นะแต่อันดับแรกเราต้องให้พระในองค์ตัวเรานั้นองค์ใหญ่ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าพระยังองค์เล็กเราพูดดีกับลูกไม่กี่คำหรอกผีเหมือนเดิมนะครับนี่ลูกเป็นยังไงแม่อย่ามายุ่งไอ้ห่ามึงนี่แม่นะเว้ยเอาแล้วนะครับพระองค์นิดเดียวขยายพระใหญ่ๆนะครับและเราจะพูดดีกับลูกได้และทำให้ลูกได้กลับใจได้ในที่สุดลูกก็เช่นเดียวกันสวดภาวนาให้กับพ่อแม่ เท่านี้เองพระเจ้าจะได้ครองราชย์ในหัวใจของเราเราจะได้เป็นลูกที่ดีของพระองค์และเราจงรู้ไว้เถิดว่าเรามาอยู่บนโลกใบนี้ เรามาอยู่ในฐานะเจ้าชายและเจ้าหญิง ดังนั้นทุกคนจงมองกระจกและบอกชื่อตัวเองทุกวันเจ้าชายบัญชาวันนี้จงทำหน้าที่ของเจ้าชายให้ดีเถิดนั่นก็คือดูแลประชากรของพระองค์และมีเมตตามีนิสัยเหมือนกับกษัตริย์ผู้เป็นพ่อของเรานั่นเอง อาเมน
เชิญยืน
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพเนรมิตฟ้าดินทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า
ทรงบังเกิดจากพระบิดาก่อนกาลเวลา
ทรงเป็นพระเจ้าจากพระเจ้า
ทรงเป็นองค์ความสว่างจากองค์ความสว่าง
ทรงเป็นพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้
มิได้ทรงถูกสร้างแต่ทรงบังเกิดร่วมพระธรรมชาติเดียวกับพระบิดา
อาศัยพระบุตรนี้ทุกสิ่งได้รับการเนรมิตขึ้นมา
เพราะเห็นแก่เรามนุษย์เพื่อทรงช่วยเราให้รอดพระองค์จึงเสด็จจากสวรรค์
พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์จากพระนางมารีพรหมจารีด้วยพระอานุภาพของพระจิตเจ้า
และทรงบังเกิด